สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านแล้วก็แฟนๆ SMM Sport นะครับวันนี้วันอังคารที่ 1 มีนาคมแล้วนะครับก็เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยนะครับสเต็ปตัวแรกอยู่ผมแมนพิรพงศ์นะครับผมมองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะเรทเปิดออกมาให้เลสเตอร์เจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งครบลูกนะครับผมมองว่าเรทนี้นะฮะถ้าเลสเตอร์อยากเป็นแชมป์ต้องเอาแล้วนะครับนัดที่แล้วเพิ่งชนะนอริชมา 1-0 นะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเวสต์บรอมเนี่ยเจอเลสเตอร์เนี่ยยังไงก็โดนนะฮะวันนี้เป็นบอลลองบอลอยู่แล้วนะครับเลสเตอร์ผลงานกำลังดีนะครับผมมั่นใจว่าวันนี้เลสเตอร์มี 2 ประตูแน่นอน
สวัสดีครับ ยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วยนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ผมไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับฮันโนเวอร์เปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกนะฮะฮันโนเวอร์นี่แย่มากผมว่าฤดูกาลนี้เนี่ยโอกาสตกชั้นสูงจริงๆนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยไม่ช่วยอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเจ๋งครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแย่ตลอดนะฮะขณะที่ทีมเยือนโวล์ฟบวกเองเนี่ยผมมองว่าพวกเขาพลาดมาเยอะนะครับตั้งแต่เริ่มครึ่งซีซั่นหลังตัวผู้เล่นเนี่ยนับว่าใช้ได้นะครับ น่าจะจัดแบบหนักๆลงแล้วก็ยิงชนะไปได้สำเร็จครับ ให้เชียร์ไปที่โวล์ฟบวกนะฮะ
สวัสดีแฟนๆ SMM Sport นะครับที่พิรพัฒน์ไกรบำรุงนะสเต็ปสร้างบ้านวันนี้ไปดูที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านพบกับเดอะโบโรมิดเดิลสโปครับ เกมนี้เรทเปิดให้โบโรบุกมาต่อที่ปอนะครับ ถ้าโบโรชนะเกมนี้จะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับเนี่ยต่างกันลิบลับเลยครับโบโรอยู่อันดับที่3นะครับ ส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยอยู่ท้ายตาราง ซึ่งโบโรพักหลังกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งชนะรวดมา 2 เกมครับ ส่วนแบล็กเบิร์นเนี่ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เรทเปิดมาแค่ปอครับ แค่เสมอก็เจ็บครึ่งเดียวลุ้นชนะดีกว่าครับ ให้เชียร์ไปที่เดอะโบโรมิดเดิลสโปครับ
สวัสดีครับเสพสร้างบ้านจากผมนัทวัญชนะศรีจำปาวันนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลายคู่เลยผมเลือกไปที่คู่ของวิลล่ากับเอเวอร์ตันนะครับวิลล่าตอนนี้อยู่เป็นทีมบ๊วยครับผลงานช่วงหลังเล่นยังไงก็แพ้นะครับเล่นแย่แพ้เละเล่นดีแพ้น้อยยังไงก็แพ้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับที่มีทีเด็ดมากมายนะครับในเกมรุกนะครับแม้ว่าวิลล่าจะเล่นในบ้านแต่เชื่อว่าไม่น่ารอดครับนี่คือทีมที่จะตกชั้นนะครับและวันนี้พวกเขาจะแพ้นะครับเชียร์เลยครับเอเวอร์ตันครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอังคารที่ 1 มีนาคมนะครับ วันนี้ที่ผมคัดไปที่เกมลาลิกาสเปนนะครับคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้ก็มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดนะครับจริงอยู่ที่ชั่วโมงนี้เรอัลโซเซดัดดูจะเป็นทีมที่ฟอร์มดีขึ้นมานะครับแต่ว่านี่เป็นเกมเยือนของทีมโซเซดัดครับซึ่ง <coughs> ก็ต้องบอกว่าพวกเขายังค่อนข้างเป็นรองทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอยู่พอสมควรเหมือนกันเกมนี้เล่นในบ้านของแอตมาดริดด้วยนะครับแล้วก็ยังต้องการชัยชนะอีก3คะแนนสุดๆเพื่อทำแต้มไล่ตามบาร์เซโลนาต่อไป ซึ่งโซเซดัดเองก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยดีนักในช่วงหลังๆผมว่าวันนี้ เรทเปิดอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดต่อ1ลูกนะครับอาจจะดูแพงไปสักหน่อยแต่ว่า ยังเชื่อว่าแอตมาดริดมีได้1ประตูนะครับลุ้นว่าจะมีประตูที่2หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็เป็นสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอังคารที่1มีนาคมวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทุกช่วงบ่ายนะครับของวันนะครับทั้งทาง smmsport.com แล้วก็หน้าเพจ 96 Stadium วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน